วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับนะวันนี้เรามีพระเครื่องนะฮะสวยๆมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีทั้งหลวงปู่จือนะหลวงปู่มหาศิลานะครับและหลวงปู่คีบนะครับนะบอกเลยว่าวันนี้มีทีเด็ดมาให้นะครับนะมีทีเด็ดมาให้เลยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับนะถ้าพี่ชอบสนใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรนะครับเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับพี่ชายนะครับนะฮะบอกเลยนะฮะของเรานะครับการันตีพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับพี่ชายแล้วก็ราคาแบ่งปันด้วยนะครับนะราคาแบ่งปันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่1กันเลยครับพี่ชายนะครับรายการที่1ในวันนี้นะครับนะ หนึ่งวันนี้ครับนะผมขอเสนอเป็นเหรียญเจ้าสัวเหนือดวงนะครับนะสำหรับพี่ๆที่รออยู่นะครับนะตอนนี้ผมได้มาอีก6องค์นะครับได้มาอีก6องค์นะครับนะก่อนจะหาได้เลยพี่นะต้องรอนะพี่ผมต้องรอแล้วก็รอให้เยอะทีเดียวอะพี่นะฮะผมหามาเกือบ2อาทิตย์ได้นะครับเพิ่งได้มา6องค์พี่นะครับนะและราคาต้องไม่สูงเกินกว่าที่ผมจะออกได้ด้วยนะครับราคานี้ครับราคาเดิมพี่550 บาทพี่นะครับนี่ฮะชุดใหม่นะพี่ นี่ฮะ หายากมากพี่นะผมบอกเลยครับนะพี่น้องที่เข้ามาใหม่ถามว่ารุ่นนี้คืออะไรครับรุ่นนี้ครับนะปลุกเสกที่วัดพระธาตุพนมนะครับนะเป็น เหรียญของปู่มหาศิลานะครับนะเป็นเจ้าสัวเหนือดวงนะครับนะเป็นเจ้าสัวเหนือดวงครับนะฮะรุ่นนี้เสกเมื่อวันที่8เดือนสิงหานะครับนะวันที่8เดือน8แล้วก็88เกจิคณาจารย์นะครับเนี่ยร่วมพุทธาภิเษกครับเป็นเหรียญเจ้าสัวเหนือดวงครับพี่นี่ฮะ ถามว่าทำไมเหรียญรุ่นนี้เนื้อทองแดงแพงจัง แพงครับรุ่นนี้ครับเขาไม่ได้จัดสร้างเป็นเหรียญโลหะแบบ ตั้งใจครับเป็นเขาตั้งใจทำเป็นเซอร์ไพรส์ครับนะฮะตั้งใจเป็นเซอร์ไพรส์ครับเพราะ1ลังนะพี่100องค์จะมีเหรียญแค่ ทองแดงแค่ประมาณ5องค์ นะพี่คิดดูว่าสร้างเยอะไหมนะครับนะพี่ดูว่าสร้างเยอะไหมพระผงนี่ <laughs> ไป 80-90 องค์นะพี่นะครับที่พระผงนะฮะก็รุ่นนี้ก็มีพวกเนื้อจินดามณี ผงว่านนะฮะว่านเกสรว่านกาฝากอะไรประมาณนี้พี่นะครับบอกเลยว่านะฮะพระผงอาหารหาได้พี่ได้ผมหาง่ายนะฮะแต่ถ้าเหรียญนี่หายากนะครับนะเหรียญเลยรุ่นนี้เลยเหรียญรุ่นนี้เลยมีราคามากพี่นะฮะเลยมีราคาเลยพี่นี่ฮะ โอ้โหพี่ดูนะฮะดูความสวยของรุ่นนี้นะพี่ นี่ครับ และอีกอย่างหนึ่งครับนี่นะสำหรับรุ่นนี้นะพี่อีกอย่างหนึ่งสำหรับรุ่นนี้นะครับนะก็คือด้านหลังเหรียญนะพี่นะฮะนี่ฮะ หรือหน้ากล่องก็ได้ชัดเจนดีนี่ครับนะเขาเอาไปทำเป็นหลังเหรียญของเหรียญรุ่นนี้พี่นะครับ รุ่นนี้นะครับนะด้านหลังนี้เป็นได้เมตตาจากหลวงปู่นะครับได้เมตตาเหรียญเขียนยันจากหลวงปู่นะพี่นี่ฮะ เดี๋ยวผมเอาภาพไปให้พี่นะฮะเอาภาพประกอบให้นะฮะ นี่พี่ชายนี่ครับพี่ นี่ เหรียญหลวงปู่องค์อุปถัมภ์วัดนะครับเนี่ยวัดพระธาตุพนมพี่เขียนเมตตา เมตตาเขียนยันพระพุทธเจ้าสิบชาติทศบารมีให้พี่นะครับนี่88เกจิคณาจารย์พี่นะครับนี่ฮะ ผมบอกเลยว่าสุดนะฮะรุ่นนี้สุดๆจริงๆพี่นะครับจะสร้างน้อยพี่นะครับนี่ฮะพี่ดูเกจิแค่ขึ้นหน้าปกนี่ก็คือสุดๆแล้วพี่นะฮะอย่างหลวงปู่คีบนะหลวงปู่เถิงนะครับปู่มหาศิลานะครับนะก็นี่พี่ พระอาจารย์เจ้นะครับนะพระอาจารย์ต้อมพระครูสุริยันนะฮะแล้วก็นี่พระอาจารย์อดิเรกเลยหลวงปู่อุดมทรัพย์นะฮะผมบอกเลยว่าพี่รุ่นนี้นะครับ เก็บได้เก็บนะพี่นะฮะได้มาแค่6องค์นะครับพี่550 บาทนะฮะเท่ากันทุกเหรียญพี่ราคาเท่ากันทุกเหรียญพี่มาดูเลข code number กันพี่เลข code number องค์ที่1พี่575 575 575เลยพี่เดี๋ยวผมส่องให้นะครับ5759พี่องค์ที่1 5759นะครับมาดูต่อองค์ที่2ครับนี่ฮะ ไอไวใครได้นะพี่นะครับนะเหรียญจะตัดเหรียญมีจำกัดนะครับนะรายการนี้ครับได้ code number 4785ครับ4785นะพี่นะครับเนี่ยพี่ลองดูนะครับนะ ลองเลือกชมดูนะครับนะว่าชอบเหรียญไหนนะครับนี่ฮะ4785นะครับและองค์ที่2นะครับพี่นี่ฮะ มาดูต่อองค์ที่3ครับนะองค์ที่3พี่นะครับน่าจะเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยพี่นะหาได้เนื้อเดียวกันหมดเลยนะครับเลข code number 291 291เลยพี่2แป๊บนึงฮะ2915นะพี่นะ2915นะครับนี่ฮะรายการนี้ตอกเลขโค้ดแบบปิ้นๆหน่อยพี่ตอกเลขโค้ดปิ้นๆหน่อยนะครับนะ ฮะ ตรงนี้ผมขอ500ถ้วนนะขอ500ถ้วนไม่เป็นไรพี่นะแบ่งกันนะครับ มาดูต่อพี่ชายครับรายการจะไปครับรายการที่4ครับ โอ้รายการที่4องค์นี้จะออกม่วงๆนะฮะสวยๆพี่นะฮะเลขโค้ดเบอร์2636พี่เลขโค้ดเบอร์2636พี่ นี่ฮะ นี่องค์ที่5องค์ที่4นะพี่ นี่ฮะ จะสร้างน้อยพี่ชายนะครับเก็บได้ต้องรีบเก็บเลยนะครับนะอันนี้องค์ที่4นะพี่ชายนะครับนะรายการนี้นะพี่นะฮะ550 บาทนะฮะทุกองค์นะพี่นะลดไม่ได้นะพี่น้องต้องยกคู่ 1,000ได้นะครับนะ มาลุยกันต่อองค์ที่5ครับพี่ชายนี่ฮะองค์ที่5พี่โอ้โห องค์ที่5สีนี้ก็สวยนะฮะรายการนี้องค์ที่5นะครับเลขโค้ดเบอร์2705ครับเลขโค้ดเบอร์2705พี่โอ้โหรายการนี้ก็สวยนะนี่ฮะ550 บาทครับมาลุยกันต่อองค์ที่6ครับพี่ชายองค์ที่6นะครับรายการนี้นะเลขโค้ดเบอร์2586ครับ2586พี่นะรุ่นนี้เหรียญเจ้าสัวเหนือดวงนะครับนะนี่ฮะ88เกจิคณาจารย์พุทธาภิเษกที่นะฮะวัดพระธาตุพนมนะครับพิธีใหญ่พี่นะครับพิธีใหญ่มากๆนะครับ มาดูกันต่อครับรายการจะไปนะครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อพญาครุฑนะครับเป็นพญาครุฑนี่ฮะ โอ้โหเลขคนเบอร์169พี่โอ้โหเกือบ168นะพี่เกือบ168 168นี่โอ้โห 2-3 พันพี่นะครับรายการนี้เลขโค้ด169พี่รายการนี้เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินพญาครุฑเรืองแสงนะครับเนื้อเงินพญาครุฑเรืองแสงพี่นะครับนี่ รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่ 1,600 บาทนะครับแบ่งปันพี่น้อง 1,600 บาทนะครับนะรายการนี้เพิ่งได้มาพี่รายการที่7ครับมาดูกันต่อพี่ชายรายการที่8ครับรายการที่8เป็นเหรียญเจริญพรหันข้างนะครับไปได้มา3เหรียญพี่เป็นเหรียญเจริญพรหันข้างได้มา3เหรียญพี่เลขค้นเบอร์24รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่400จัดส่งฟรีพี่400จัดส่งฟรีนะครับพี่ชายนะฮะ มาดูต่อพี่ชายครับรายการที่9นะครับรายการนี้เป็นเหรียญเนื้อมหาชนวนมวลสารแบบพี่เนื้อสำริดโอ้โห เนื้อสำริดไปตัดปีกนะฮะตอก9รอบนี่ฝั่งเพชรซีเซนี่ฮะลงยาจีวรพี่หน้าคมๆครับหลวงปู่จือนะครับนี่ฮะตอก9รอบรายการนี้400บาทเหมือนกันพี่นะฮะ400บาทนะครับ มาดูกันต่อครับพี่ชายครับรายการนี้รายการที่10ครับเนื้อทองแดงพีไฟเจาะห่วงนะฮะเป็นรายการเจาะห่วงพี่นี่ฮะ สวยๆนะครับนะรายการนี้เป็นรุ่นทองคำนะครับรายการนี้เอาไปรุ่นทองคำได้พี่เลขโค้ดเบอร์433แบ่งปันพี่น้องที่350นะครับ350จัดส่งฟรีพี่ชายนะครับ300พอพี่300ปิดให้นะครับ มาดูกันต่อพี่ชายกันไปครับรายการครับนะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับนะเป็นเหรียญ ไม่ใช่พี่เป็นเหรียญ สมเด็จทรงไก่พี่เศรษฐีพันล้านนะครับนะรายการนี้ครับเนื้อทองแดงโบราณพี่เลขโค้ดเบอร์1125ครับเลขโค้ดเบอร์125พี่รายการนี้300บาทนะครับ300บาทนะครับมาดูกันต่อครับพี่ชายครับมาดูกันต่อครับรายการนี้เนื้อทองแดงโบราณพี่เลขโค้ดเบอร์995นะครับเลขโค้ดเบอร์955นี่นะรุ่นเศรษฐีพันล้านนะครับยกคู่200ยกคู่เหลือ500พี่ชายนะยกคู่เหลือเพียงแค่500บาทนะครับนะฮะมาดูกันต่อครับนะมาดูกันต่อของหลวงปู่หาศิลานะครับพี่นะครับรายการนี้ก็เนื้อทองแดงผิวรุ้งพี่เลขโค้ดเบอร์588ครับเลขโค้ดเบอร์588พี่นะครับรายการนี้แบ่งไปพี่น้องที่300บาทนะฮะเช่ากันพี่300บาทกันยกคู่500พี่นะครับ มาดูกันต่อพี่ชายครับรายการนี้เป็นรายการที่14ครับรายการที่14เลขโค้ดเบอร์1510ครับเลขโค้ดเบอร์1510พี่นะฮะรายการนี้เนื้อทองแดงรมดำพี่แบ่งปันพี่น้องที่300บาทเท่ากันพี่300บาทเท่ากันพี่ยกคู่500นะครับมาดูต่อพี่ชายองค์ที่15นะครับเลขโค้ดเบอร์794พี่เลขโค้ดเบอร์794ครับเป็นทองแดงผิวไฟผิวลุ้งสวยๆเลยนะครับนี่ฮะ นะในการนี้ก็300นะพี่นะการที่15นะครับยกคู่เหลือเพียงแค่500บาทนะครับยกคู่เพียงแค่500บาทนะครับนะของปู่มหาศิลานะครับนะมาดูกันต่อพี่ชายครับรายการถัดไปนะครับดูกันต่อครับพี่ชายครับรายการที่16นะครับรายการ16ครับเป็นเหรียญบารมี108ปีนะครับของหลวงปู่คีบนะครับเนี่ย เลขโค้ดเบอร์14นะครับพี่ชายนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์14นะพี่ นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ฮะตอกโค้ดรวมนะครับตอกโค้ดรวมพี่นะครับรายการนี้ตอกน้ำเลิกด้วยพี่ชายตอกน้ำเลิกด้วยนะครับนะรายการนี้ผมขอ300บาทนะครับ300บาทจะส่งฟรีนะพี่รายการที่16นะครับ มาดูกันต่อครับองค์ที่17นะครับนะ17เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารพี่เลขโค้ดเบอร์16นะฮะเลขโค้ดเบอร์16นะครับพี่นะรุ่น นี่ฮะ รุ่นบารมี108ปีนะครับเนี่ย นี่นะครับนะ รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่300บาทนะครับพี่ชาย300บาทนะครับนะฮะ รายการที่18นะครับรายการที่8เป็นเนื้อลมดำนะพี่เลขโค้ดเบอร์14นะครับเลขโค้ดเบอร์14นะครับพี่ชายรายการนี้เนื้อลมดำลงยาแดงพี่นะครับเนื้อลมดำลงยาแดงพี่หน้าสวยๆคมๆพี่นะครับหน้าสวยๆคมๆพี่หลวงปู่คีพี่บารมี108ปี ฉลองอายุครบ9รอบนะพี่นะนี่ฮะ โอ้โหสวยๆพี่นะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่350บาทนะครับแบ่งปันพี่น้องที่350บาทครับนี่ฮะรายการนี้พี่นะฮะ ไปกันต่อครับพี่ชายครับรายการนี้รายการที่19นะครับรายการที่19ครับเป็นลงยาฟ้าจีวรเพ้นทองนะครับเนื้อแบ็คนะครับเนื้อแบ็คโรเดียมนะครับเลขค้นเบอร์20นะครับเลขค้นเบอร์20ครับเนื้อชุบแบ็คโรเดียมพี่รายการนี้แบ่งไปพี่น้อง400บาทนะครับ400บาทนะครับมาดูกันต่อไปกันต่อครับพี่ชายครับรายการที่20นะครับรายการ20เป็นลงยาน้ำเงินนะครับพี่ชายนี่ฮะจีวรทองนะครับนี่เลขค้นเบอร์11เลขเบอร์ด้วยพี่เลขค้นเบอร์11เลขเบอร์เนื้อชุบแบ็คโรเดียมนะครับรายการนี้ก็400บาทนะครับแต่ถ้ายกคู่นะครับผมขอแบ่งปันเพียงแค่650นะครับยกคู่ผมแบ่งปันพี่น้องที่650บาทครับนะรายการที่19 20นะครับมาไปกันต่อครับต่อไปครับรายการที่21ครับ รายการ21ครับเป็นเนื้ออัปปาก้าสตินนะฮะลงยาพิเศษพี่ลงยานี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข7นะพี่ชายโอ้โหเลขโค้ดเบอร์หมายเลข7ครับลงยาพิเศษนะฮะลงยาพยัคฆ์นี่ฮะเป็นเสือโคร่งนะครับนะลงยาเหมือนเสือโคร่งพี่นะครับแววตาหลวงปู่ชัดเจนที่นะครับสวยชัดคมชัดพี่นี่ฮะ สวยคมชัดนะฮะพี่ นี่ฮะ โอ้โห สวยจริงๆนะครับรุ่นนี้ผมยอมรับว่าสวยจริงครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องแค่400บาทนะครับ400บาทพี่ชายนะครับมาดูกันต่อพี่ชายครับรายการถัดไปนะครับนะรายการนี้รายการที่22ครับ รายการ22ครับเป็นเหรียญนะทองแดงพี่นะครับเลขค้นเบอร์10นะครับเลขค้นเบอร์10ครับเนื้อทองแดงสตินลงยาฟ้าพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่300บาทนะครับแบ่งปันพี่น้องที่300บาทนะครับนี่ฮะ นี่สวยเลยครับ มาลุยกันต่อครับพี่ชายครับเราไปครับเป็นรายการของหลวงปู่เฮงนะครับนะรายการที่23ครับรายการ23ครับนะผมหลงเหลือจาก EP ที่แล้วนะครับเหลือคู่สุดท้ายครับคู่นี้ครับนะ300บาทเนื้อทองฝาบาทหน้ากากเงินแท้ตรงยาจีวรเนื้อทองฝาบาทหน้ากากชนวนนะครับรายการนี้ยกคู่เพียงแค่350บาทยกคู่เพียงแค่350บาทจัดส่งฟรีนะครับนะฮะรายการที่23นี่โอ้โหพี่โคตรท่วมนะครับได้ไปโคตรท่วมพี่เหลือคู่ท้ายแล้วครับนะปิดจ็อบเหลือคู่ท้ายแล้วนะครับรายการที่เลยแบ่งปันพี่น้องกันไปนะครับคู่นี้350บาทนะครับนะรายการที่23ครับ มาดูกันต่อพี่ชายครับต่อไปครับนะรายการที่25 24นะครับนะ ต่อมาเป็นการ24ครับพี่นะเหลืองหลงเหลือจากไอ EP ที่แล้วพี่เหลืออย่างละองค์พี่รายการนี้ครับเป็นเนื้อเป็นหลวงพ่อพัดนะครับเป็นพระเป็นยักษ์กระโมนะครับนะนี่ครับเลขโค้ดนะครับผมเหลืออย่างละ2องค์นะครับนะเลขโค้ดเดี๋ยวไปสุ่มเอานะพี่นะฮะด้านหลังเป็นเสือมังกรพี่นี่ฮะ นะฮะองค์ละ300 บาทนะฮะองค์ละ300 บาท นะฮะจัดส่งฟรีนะครับองค์ละ300 บาทจัดส่งฟรีพี่เต่ามังกรนะครับนะรายการนี้รายการ24ครับ ต่อมารายการ25ครับเป็นนั่งพานธงชาตินะครับเป็นนั่งพานธงชาตินะครับนะฮะรายการนี้350 บาทจัดส่งฟรีเหมือนกันพี่ชาย300 บาทจัดส่งฟรีเหมือนกันครับพี่ชายนะครับนี่ฮะ แท้ทันหลวงปู่นะครับแท้ทันหลวงปู่นะครับนะผมก็มาแบ่งปันจาก EP ก่อนพี่นะเหลืออย่างองค์2องค์เองพี่นะครับแล้วก็รายการนี้ครับนะรายการที่26นะครับนี่ครับเป็นดวงยา พิเศษนะครับข้างในเป็นวงกลมเป็นสีโค้งเสือโคร่งพี่นะฮะ300 บาทนะครับ300 บาทจะส่งฟรีนะครับนะสำหรับ EP นี้ก็มีแบ่งปันประมาณที่พี่ชาย26รายการนะครับชอบถูกใจรายการไหนสามารถปิดเข้ามาได้เลยนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามด้วยพี่ขอบคุณมากๆครับ